วันนี้ที่มาถ่ายโปสเตอร์อะไรยังไง
อ๋อครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมและอ่าผมนัททิวนะครับแล้วก็พี่ซานีนะครับเป็นตัวแทนจาก True Fantasia นะครับได้รับคัดเลือกจากสภาสังคมสงเคราะห์ให้มาเป็นเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสภาสังคมสงเคราะห์ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะคะที่เราจำหน่ายนะคะ เราจะนำทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระราชกุศลค่ะ
อืมใช่แล้วก็รายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั่วประเทศด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะความรู้สึกนิดนึงค่ะเราเป็นหนึ่งในตัวแทนเนาะ
การเออ
อ่ะ
ก็เป็นเกียรติค่ะยินดีมากๆเลยคือเหมือนเราก็ได้มีโอกาสนะคะเป็นส่วนหนึ่งในตัวแทนของคนเป็นลูกด้วยแหละคนเป็นลูกนะคะที่ที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าแสดงความกตัญญูต่อคุณแม่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ดอกมะลิหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแล้วยิ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่เราเองก็จะได้ทำทำบุญไปด้วยเกี่ยวกับการพวกจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกมะลิอืม
อืม อืมใช่อย่างทุกปีเนี่ยอย่างผมแล้วก็พี่ซานีเนอะเราก็คงในวันแม่เราก็แสดงความกตัญญูต่อกับแม่ของเราแต่ว่าปีนี้เหมือนเราได้ชวนชวนเอ่อเชิญชวนลูกๆคนอื่นด้วย
ใช่ ค่ะ
บอกว่าอามาแสดงความรักแล้วก็กราบคุณแม่ของแต่ละคนกันด้วยละกันครับ
อืม
เหมือนวางแผนไว้หรือยังว่าปีนี้จะพาคุณแม่ไปไหนหรือว่าจะ
อะไรเงี้ย วางแผนยังครับ
โอ้โหที่จริงที่จริงเอ่อเพิ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะพาคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาค่ะให้ของขวัญไปแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็เอ่อยังยังไม่แน่ใจที่อยากจะพาไปอีกประเทศแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนค่ะอืม
อืม ครับสำหรับผมตอนนี้ยังไม่ได้มี plan เลยครับแต่ว่าผมคิดว่าของขวัญชิ้นใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาที่จะน่าจะทำให้แม่และรวมถึงพ่อผมด้วยมีความสุขก็คงเป็นผมจะได้รับปริญญาในช่วงเดือนสิงหานั้นอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าก็คงให้สิ่งนี้เป็นของขวัญให้คุณแม่ด้วยครับ
หรือว่าจะมีพาครอบครัวไปเที่ยวเกาหลีทางอะไรไหม
อ้าว
<laughs> ก็ถ้าไปไปเที่ยวเกาหลีจริงๆผมก็คงเป็นไม่ต้องให้ไม่ต้องจ้างไกด์ทัวร์ที่ไหนแล้วครับตอนนี้
เป็นไกด์เองเลย
เป็นไกด์เองแล้วครับ
โอเคฝากหน่อยละกันสำหรับลูกที่ดูอยู่กับผลิตภัณฑ์ดอกมะลิซื้อได้
ค่ะ
อืม
เนาะ
ค่ะก็สำหรับเอ่อลูกๆนะคะที่สนใจนะคะหรือใครก็แล้วแต่ที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์นะคะเอ่อสี่แยกตึกชัยถนนราชวิถีค่ะหรือโทรศัพท์นะคะศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด ห้า สาม สามถึงสามเจ็ดค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งง่ายๆก็คือไปหาซื้อนะครับดอกมะลินี้นะครับผมได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศเลยครับผม
ใช่ค่ะ